สวัสดีค่ะพ่อหวาดค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อวาดครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อหวาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1มิถุนายน2567ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับผม
ฝันจังไดคุณพ่อ
ฝันว่าไอ้ มีไอ้ คนรู้จักนะมาไล่
อืม
ค่ะ
ว่าทีนี้ก็ เขาไล่ไปทีนี้เขาก็เอาถือพระถาดใบหนึ่ง พระถาดใบหนึ่งกับมีเทียน
ค่ะ
ก็เอาไป หัก ครึ่งหนึ่ง หักครึ่งหนึ่งนี่เขาคุยกันอันนี้พ่อก็ไม่ ค่อยรู้ว่ามันเขาคุยกันเรื่องอะไรไม่รู้
ค่ะ
อันนี้ก็ว่า คิดไปคิดมา เขาก็นั่งคุยกันนี่ก็หูเมื่อ
อืมฝันสั้นๆใช่ไหม
อืม
ฝันสั้นๆไม่ได้ฝัน
สั้นๆเนาะ
อืม
ยาว
ฝันว่ามีผู้ชายมาเรียนไล่คุณพ่อ ในมือนั่นถือพระถาดใบหนึ่ง
แต่เขานะถือมา
กับ อืมครับเขาถือมาไล่คุณพ่อนั่นนะ
ครับครับ
กับเทียน เออ
เขาบอกว่าหักครึ่ง
อืมเอาเทียนมาหักเครื่อง
ครับ
ครับ
เขาว่าเขาจะแต่งข้าวให้ผมกินหรือไงก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นเทียนบะอันหนึ่ง
อืม
อ
มาหักเครื่อง
เขาหัก
ืม
อืม
แต่ในพระถาดไม่มีอะไรหรอกมีแต่เทียน
ครับ
เล่มเดียว
ครับ
มีแต่เทียนหักครึ่ง
อืม
อืม
แต่ที่ความฝันนี่เพิ่นมาเรียนไล่พ่อเลยแล่นบ่พ่อเลยวิ่งบ่
แต่แล่นอยู่
อืมเพิ่นมาแล่นมาพ่อก็แล่นหนีเลย
เล่นอันนี้
แล่นไล่กันแม่นบ่
พอเล่นยุด เล่นมาพอก็หยุด
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ มาเขาก็ถือพระถาดมาใบหนึ่ง
อืมครับ
ถาดใหญ่ไหม
ก็พระถาดไอ้มันก็กลมๆเห็นละ
ครับ
อืม
พระถาดที่เอาใส่กับข้าวกับปลามากินกัน
อ๋อ
ครับ
นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ เขาก็มาคุยกัน ไม่รู้คุยอะไรกันแล้วก็เอาไอ้พระถาดวางปั๊บ วางไว้ อันนี้เขาก็เอาไอ้ เทียนน่ะมาหักครึ่ง
อืมหักเครื่อง
ค่ะ
หักครึ่ง อันนี้เขาก็คุยกันอันนี้พ่อก็ไม่รู้ว่า เขาคุยกันเรื่องอะไร
อืม
อืม แล้วก็ตื่นใช่ไหม
แล้วก็สะดุ้งตื่น
อืม
พออยู่บ้าน
ผู้ชายนี่มากี่คน
คนเดียว
ผู้ชายคนเดียว
ครับ
มาวิ่งไล่และตอนเขาคุยกันเขาคุยกับใคร
ผู้ชายคนเดียว เขาคุยกับมีอีกคนหนึ่งแต่ว่าอีกคนหนึ่งมันจะเป็น
มาทีหลังใช่ไหม
มาทีหลัง
อืมเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ผู้หญิงผู้ชายที่จำไม่ได้ แต่ว่าจำได้อยู่คนเดียวผู้ชาย
อ๋อ
อืม
อ๋อแต่คุยกับอีกคนนึงเนี่ยก็คือพ่อจำไม่ได้
ไม่ได้
อืม
จำไม่ได้แต่เขาคุยกันเขาคุยกันเอง
อืมเขาคุย
สองคนนั่นน่ะ
กันเองคือ
อืม
มาวิ่งไล่คุณพ่อแล้ว ก็มาหยุดหยุดแล้วก็เอา ถาดกับข้าวนี่วางลงแล้วก็หักเทียนครึ่งแล้วก็คุยกันสองคนแต่ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรกันอืมครับ
ครับ เขาคุยกันสองคน
อืม
อันนี้พ่อก็สะดุ้งตื่น
อืม
ค่ะ
แล้วแนวทางมีตัวไหน
แต่ว่า เลขนี่ก็ต้องเอา อะไร506กัน
506
506
ครับ
อืมห้านี่ตีจากอะไร ตีจากผู้ชายหรือเปล่า
มันก็ผู้ชายนะ
ผู้ชาย
ว่าเอาอายุพ่อด้วย
อ๋ออายุพ่อ
อายุพ่อกี่ปีครับ
พ่อเป็นคนฝันใช่ไหม
อายุพ่อกี่ปี
59
59เนาะอายุพ่อ 59
อายุพ่อ 59 พ่อให้มา3ตัว506ใช่ไหม
506
506
506
506 5 5
5เนี่ยเอาจากตัวพ่ออายุพ่อด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชายเนาะ
อายุ ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
แล้ว0นี่ก็คือ
ศูนย์นี่ก็ประถาดไอ้
พระธาตุ
พระธาตุ
พระไอ้
อ๋อ
ถาดกลมๆที่เป็น
ถาดทั้งครับ
ค่ะ
ถาดกลม
ศูนย์
6ล่ะคะ
แต่หกนี่ก็ต้อง
6นี่กลับหัวหรือเปล่า
เป็น
9
ก็จะว่าต้องไม่ต้องกลับหรอก
ผู้ชาย
อ๋อไม่ต้องกลับ
เอาตัวเดียว
506
506
ค่ะ
ครับ
506แล้วก็อายุของพ่อก็คือ59 59ปี
59 59แล้วก็ ข้างบน506กับเอาตีว่า59
ครับ
ค่ะ
56เอา
56 59 56 ด้วย
อ่า อ่าอ่า
ก็ได้ไปตัดเล่นเอาเนาะ
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นเลขสามตัว
นั่นละ
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อหวาดเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขแตกต่างจากคุณพ่อก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันได้ว่าฝันแบบนี้ตัวเลขนี่ตีเป็นตัวไหนเนาะค่ะมาเว้ามาคุยกันค่ะ ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วครับ
ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อวาดหลายๆค่ะที่คุณพ่อมาแบ่งปันแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อบาท
ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อวาดค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะ พ่อวาดนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นผู้ชายเพิ่นว่าถือพระถาดมาเพิ่นว่ากลมๆบักใหญ่เพิ่นว่ามาแลนไล่พ่อวาดเพิ่นว่าพ่อวาดเห็นพ่อวาดก็แล่นเพิ่นว่า พอแนมไปละเห็นผู้ชายผู้นั้นนั่งลงเพิ่นว่าเอาพระถาดว่างไว้แล้วก็นั่งลงแล้วก็หักเทียนเพิ่นว่าเล่มหนึ่งเพิ่นว่ามีเทียนเล่มหนึ่งมานำเพิ่นว่าหักเทียนแล้วก็วางใส่พระถาดไว้เพิ่นว่าคือจังเพิ่นสิทำพิธีอีหยังสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่าแล้วก็เว้าคุยกันกับคนอีกคนหนึ่งเพิ่นว่าแต่ว่าในความฝันนั่นแนมบ่เห็นว่าเป็นไผ แต่ว่าหูแต่ว่า มีคนมาคุยนำเพิ่นอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าคุยกับผู้ชายผู้นั้นเพิ่นว่าพ่อวาดเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ตัวเลขนั่นก็คือ506 506ค่ะเป็นเลขตีจากฝันแล้วก็5959นี่เป็นอายุของพ่อวาดเองเนาะค่ะ59ปีแล้วก็2ตัวเลขมากเพิ่นว่าตีจากฝันก็คือ56เพิ่นว่ามากแห้งเพิ่นว่าตัวนี้เนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นตีจากฝัน5นี่ก็คือ โตเพิ่นเองเพิ่นว่าค่ะ ผู้ชายน้ำหาเพิ่นว่าค่ะ 0นี่ก็เป็นพระถาดพระถาดนี่เป็นวงกลมตีเป็น0เพิ่นว่า6นี่ก็เป็นเลขมากเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขมากเพิ่นเพิ่นก็เลยจับใส่เนาะค่ะ เป็น506เพิ่นว่าค่ะ ส่วน59นี่ก็อายุของคุณพ่อเนาะค่ะ56นี่เป็นเลขมากเพิ่นว่าค่ะ เลขที่จากฝันคือกัน5นี่เป็นผู้ชายน้ำหาเพิ่นว่า6นี่เป็นเลขมากเนาะค่ะ จับใส่เป็น56ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อหวาดค่ะ ในงวดวันที่1มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อหวาดเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ